การใช้งาน Saboten Sharpener ก็คือเป็นอุปกรณ์สำหรับลับของมีคม กรรไกรตัดกิ่ง ลับมีดครัว หรือลับอุปกรณ์ทางการเกษตรต่างๆ ส่วนนี้ คือส่วนที่ใช้ลับของมีคมหรือลับมีดทำจากวัสดุนะครับทังสเตนคาร์ไบด์ที่มีความแข็งแรงมาก นะครับสามารถลับของมีคมต่างๆได้ วิธีการใช้งานก็คือใช้ส่วนที่เป็นหน้าสัมผัสของทังสเตนคาร์ไบด์ตรงนี้ ทาบลงไปกับคมมีด ให้มีความเอียง ตามคมมีดของเราที่ใช้อยู่ ทับไปแบบนี้ให้เต็มหน้าสัมผัส แล้วก็ใช้แรงกดลูดไปข้างหน้า ข้างละ 10-15 ครั้ง ทั้งสองด้าน